นี่เต้ระวังไว้นะเขาบอกให้มีคนเดียวเขาหลายคนเห็นไหมอันตรายแล้วเนี่ยนะเดี๋ยวปีหน้าเดอะสตาร์11มาเนี่ย เต้เดี๋ยวมานะ
เอ้ยเหตุการณ์นี้พวกเราชินแล้ว
ใช่แล้วครับสังเกตจากแฟนคลับลุกก็มีนะทุกวันนี้ก็ย้ายข้างนี้มานั่งข้างนี้เหมือนกัน
เออ เออ
อ้าวดิวมาเรามาร้องเพลงกันหน่อยดีกว่า
ครับ
เชิญครับน้องดิวครับขอเสียงให้ดิวด้วย
เออ เต้ได้ไหมเต้ได้ไหม
ไม่ต้องเราต้องร้องคู่ไม่เราร้องคู่กันก่อนไง
อ๋อ อ่า
ใช่ไหม
ใช่สิ
หนึ่งเพลง
ตามคิวเพลงเป็นแบบนั้นใช่ เออเออโอ้ยพี่ยืนก็เห็นสายตายาวโอเค
โอ้
มาเพลงนี้เนี่ย
เพลงนี้
เป็นเพลงจากละครเรื่องที่ส่งเสริมจริยธรรมดีเด่นมากๆละครเรื่องนี้นะครับผมได้ออกประกาศเตือนพระสงฆ์ว่าอย่าลืมฉัน
ทำไมอ่ะ
ก็อยากจะให้ละครเรื่องนี้ได้รับรางวัลจริยธรรมดีเด่นแห่งประเทศไทยเหลือเกินครับผม แล้วก็มันจะมีอีกเพลงหนึ่งที่ออกเตือนพระสงฆ์เหมือนกันนะฮะก่อนเที่ยงสำหรับพระสงฆ์ที่อาจจะใช้เงินมากเกินไป พรุ่งนี้อาจไม่มีฉัน ก็เตือนพระสงฆ์อีกเหมือนกัน ครับผม นะ
มีใครไม่เข้าใจไหมฮะ
เขาเข้าใจกันหมดเนี่ย
ผมก็เข้าใจ คุณก็เป็นคนเข้าใจอะไรง่ายนี่นะแต่กี้เล่นเกมทำไมไม่เข้าใจอ่ะ
ครับผมถูกต้องแล้ว มันเกี่ยวกับตัวเลขไง
อ๋อตัวเลขไม่เกี่ยว
อะไรที่พอนับถ้านับเกิน10ปุ๊บเนี่ยผมไม่เข้าใจทันที เป็นคนระดับ10เท่านั้นเอง
อ๋อระดับ10 โอเค
โอเคครับผม
เพลงนี้
ครับ
ชื่อเพลงว่า
ชื่อเพลงว่าคนแพ้ ใช่
โอ้ยนึกว่าจะเล่นใหญ่ โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาให้เขาดูหน่อยเอาใหม่หน่อยพี่เขาไม่กล้าเปิด
ฮะ เพลงนี้ชื่อเพลงว่าคนแพ้ ใช่ มาครับร้องเลยดีกว่า
ผมว่าเพลงมันซึ้งนะ เราควรจะต้องทำอารมณ์
เราจะต้องแสดงบทบาทสมมุติ
เป็นพี่ติ๊ก
ผมเป็นพี่นก เราไม่ถูกกัน
อาจดูเหมือนฉันไม่มีหัวใจ ที่คอยจะทำร้ายเธอ ให้เจ็บช้ำและมีน้ำตา อาจดูเหมือนฉันเป็นคนแข็งแรง ไม่รู้สึกกับวันที่แล้วมา ดูเหมือนฉันก็สาแก่ใจ แต่ฉันคนนี้ก็มีบางมุมที่ปิดเอาไว้
แต่ฉันคนนี้ก็มีหัวใจ เป็นคนธรรมดา
ฉันเจ็บ ทุกการกระทำที่ทำให้เธอเสียใจ ฉันทรมานแค่ไหน ใครจะรู้ที่ผ่านมา ทั้งหมด
ฉันเป็นคนแพ้แต่แค่ไม่มีน้ำตา บอกมาให้ใครได้รู้ ความจริงที่ซ่อนอยู่ คือรอยน้ำตา
ฉันเสียใจแค่ไหน ที่ผ่านมา
โกรธเธอแค่ไหนเกลียดเธอเท่าไร ก็มีทำให้ใจ ไม่นะ ไม่รักเธอเลยนะ ไม่นะ
แต่ฉันคนนี้ก็มีบางอย่างที่เก็บไว้ และฉันคนนี้ก็มีหัวใจ เป็นคนธรรมดา
ทุกการกระทำที่ทำให้เธอเสียใจ ฉันทรมานแค่ไหน ใครจะรู้ที่ผ่านมา
ทั้งหมด ฉันเป็นคนแพ้ แต่แค่ไม่มีน้ำตา ออกมาให้ใครได้รู้ ความจริงที่ซ่อนอยู่ คือรอยน้ำตา ฉันเสียใจแค่ไหน ที่ผ่านมา ฉันเจ็บ ทุกการกระทำที่ทำให้เธอเสียใจ ฉันทรมานแค่ไหน ใครจะรู้ที่ผ่านมา ทั้งหมด ฉันเป็นคนแพ้ แต่แค่ไม่มีน้ำตา ออกมาให้ใครได้รู้ ความจริงที่ซ่อนอยู่ ในรอยน้ำตา ฉันเสียใจแค่ไหน ที่ผ่านมา Ooh yeah.
อัพไอ้